แผงบอร์ดตู้เย็นข้างคอม อาการเสีย คอมไม่ทำงานตัวนี้ จุดที่เสียคือสองตัวนี้ วัดและช็อต สี่สองตัว ตัวนี้หนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัว ช็อตสองตัว เดี๋ยวต้องหาของมาเปลี่ยน นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ส่วนใหญ่ เสียครับ ไม่ได้เสียตรงไหนเสียตรงช็อต หลักการของเขาคือช็อตมา และเหมือนขาตัวเนี้ยมันกระเดิดนี่ เหมือนขาดรอบรอบตรงนี้มันร่อน ตรงนี้เป็น ชุด วี ยู ดับเบิลยู นี่ วี ยู ดับเบิลยู แต่ตัวที่เสียคือ ซี สองตัวนี้ แนะนำเพื่อนช่างเช็คให้ดีๆ ขูดตัวเคลือบเคลือบออก แล้วเช็คใหม่ พอเคลือบ ขูดเสร็จแล้วแล้ว ลองมาวัดดู เนี่ยสองตัวเนี้ย จะมีตัวริมหนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัว ตัวกลาง ที่เสียคือมันวัด มันไม่ได้เสียเลยแต่มันรั่ว ถ้าเราเอามิเตอร์วัดเราไม่รู้หรอก ต้องใช้คอมมานเนตเช็คถึงจะรู้ว่า เสียหรือดี ถ้าไม่มีคอมมานเนตวัดไม่ได้ เพราะวัด เอามิเตอร์วัดอย่างเดียว หาไม่เจอครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ตัวเนี้ยสองตัวเนี่ย ทั้งหมดมีหกตัวแต่เสียสองตัว คือสองตัวอาการเนี่ย วัดจะเหมือนกัน รูปภาพจะเหมือนกันเลย แต่จุดสามสี่ตัวนี้ เหมือนกัน แต่ถ้าเอามิเตอร์วัดไม่เสียเลยสักตัวหนึ่ง สังเกตดีๆนะครับ มิเตอร์วัดไม่จบ แต่คอมมานเนตวัดจบ คือ มันวัดแล้ว เราไม่รู้ว่ามันรั่ว ถ้ามันรั่วมันก็ไม่สั่งงาน คือคอมไม่ทำงานเลย จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนใหญ่นะ ถึงว่าไอ้สองตัวนี้ถึงช็อต มันต้องมีตัวช็อตอยู่